คนร้ายลวงเอเจนต์สาวจีนดูบ้าน ก่อนใช้อาวุธจี้บังคับโอนเงิน จับอุ้มมัดเทปกาวทิ้งกลางป่า เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลาประมาณ ยี่สิบสอง นาฬิกา ผู้กำกับสภ.หนองปรือจังหวัดชลบุรี ได้รับแจ้งเหตุว่าพบหญิงสาวชาวจีนคนหนึ่ง ถูกคนร้ายมัดด้วยเทปกาวทิ้งไว้ภายในรถหรูบริเวณซอยพัฒนาการ สี่ ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี หลังได้รับแจ้งเหตุจึงนำกำลังชุดสอบสวนสืบสวนและเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าตรวจสอบทันที ในที่เกิดเหตุพบรถหรูสภาพพุ่งชนกำแพงรั้วโครงการหมู่บ้านได้รับความเสียหาย หลังตรวจสอบพบว่าบริเวณเบาะหลังพบหญิงชาวจีนคนหนึ่งทราบชื่อว่านางสาวหยางหรือเวนดี้หวังอายุ สามสิบห้า ปี ถูกมัดด้วยเทปกาวสีเหลืองพันรอบตัว แขน ขา ศีรษะ จนไม่สามารถขยับตัวได้ เหลือช่องเล็กๆบริเวณจมูกเอาไว้หายใจ เจ้าหน้าที่จึงเร่งทำการช่วยเหลือแกะเทปกาวออกอย่างทุลักทุเล ก่อนนำตัวผู้เสียหายออกมาอย่างปลอดภัย จากการสอบถามนางสาวจำปี เจ้าหน้าที่อาสาสมัครป้องกันฝ่ายพลเรือนให้ข้อมูลว่า หลังจากตนกำลังกลับมาจากธุระและกำลังขี่รถจักรยานกลับบ้าน เมื่อผ่านจุดเกิดเหตุก็ได้พบรถหรูจอดอยู่ข้างทางมีลักษณะผิดปกติ โดยไฟท้ายกระพริบถี่คล้ายมีคนเหยียบเบรกซ้ำๆ จึงได้จอดรถดูสถานการณ์อยู่ห่างๆ ใช้ไฟฉายส่องดู แต่ก็ไม่พบความเคลื่อนไหว จนกระทั่งได้ยินเสียงร้องเบาๆจากในรถ เนื่องจากอยู่ในสภาพลำพังและก็เกรงว่าจะเกิดอันตราย นางจำปีจึงได้โทรแจ้งเพื่อนที่เป็นเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยตรวจสอบ ระหว่างนั้นรถยนต์คันดังกล่าวได้ขับลึกเข้าไปในป่ามากขึ้น คล้ายว่าจะหลบหนี เมื่อทางเทศกิจเดินทางมาถึงทั้งสองจึงเข้าไปแสดงตัวและเคาะกระจกให้ลงมา แต่คนขับกลับเร่งคันเร่งถอยหนีออกจากป่า ก่อนพุ่งชนกำแพงหมู่บ้านใกล้เคียง ห่างจากจุดแรกประมาณ หนึ่งร้อย เมตร หลังจากเกิดเหตุทั้งสองก็ได้วิ่งไปตรวจสอบก็พบว่าประตูรถถูกเปิดทิ้งไว้ ภายในรถพบเพียงหญิงสาวชาวจีนถูกมัดนอนคว่ำอยู่ที่เบาะหลัง ส่วนคนร้ายได้หลบหนีไปแล้ว จึงได้รีบประสานงานเจ้าหน้าที่ตำรวจให้เข้ามาตรวจสอบทันทีจากการสอบถามผู้เสียหายได้ทราบว่าตนได้ทำงานเป็นเอเจนซี่ด้านอสังหาริมทรัพย์ ก่อนเกิดเหตุได้มีลูกค้าชาวจีนติดต่อมาผ่านแอปพลิเคชัน ขอให้พาเข้าชมโครงการบ้านในพื้นที่เกิดเหตุ แต่เมื่อไปถึงและกำลังพาชมโครงการอยู่นั้น ลูกค้าคนดังกล่าวกลับใช้อาวุธมาข่มขู่ บังคับให้โอนเงินจำนวน ห้าหมื่น หยวน หรือราวๆ สองแสนสองหมื่น บาท แต่ผู้เสียหายแจ้งว่าไม่มีเงิน ทางคนร้ายจึงจับขึ้นรถและมัดด้วยเทปกาว และพยายามบังคับให้ติดต่อขอเงินจากทางครอบครัว ผู้เสียหายพยายามถ่วงเวลาอยู่ภายในรถจนกระทั่งมีคนมาพบเห็นและช่วยเหลือได้อย่างปลอดภัย เบื้องต้นชุดสืบสวนสภ.หนองปรือ ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดชลบุรีอยู่ในระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน ตรวจสอบกล้องวงจรปิดในพื้นที่ และสอบปากคำผู้เสียหาย เร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปฝากแชร์คลิปนี้เป็นอุทาหรณ์และเตือนภัยให้กับคนรอบตัว และอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญแบบนี้ค่ะ